เวนมึงตัวสำคัญเลยมึงเนี่ย
กระเป๋าอยู่ไหนวะนะอยู่นี่ ดอกฮานูเก็บไว้ยังนะ
ยัง
อยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยเดินเก็บเลยอย่าไปตรงนั้นหน่อย อย่าพิษ
บอดี้สแลมเหรอ
ใช่
เสียดายว่ะเมื่อกี้มันจะตายอยู่แล้วนะ
ตัวไหน เนี่ยโหธนูเพียบเลยตรงเนี้ย
ไปเดี๋ยวกูช่วยเก็บ
เป็นร้อยดอกแล้วเนี่ย
ครับ ก็ผมสอยกันอยู่เมื่อกี้อะครับ
โอ้โหปล่อยแก๊ส
เนี่ยมึงมึงต้องยืนอย่างเงี้ยแล้วให้มันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ มันจะได้ยิงฟรี
มันยิงได้ด้วยเหรอ
มันมันจะวิ่งมาใส่อะเดี๋ยวจะตดใส่อะ แป๊ดแป๊ด
หมดยังวะ
นี่ตรงนี้ดอก
ไป พออยู่ตรงนั้นเลยนะ อยู่ สักพัก
What the fuck is going on มาสองตัวเลยเลย
ให้ยิงฟรีเลยเห็นไหม อย่างน้อยต้องมีธนูดอกธนูสักประมาณสี่สิบกว่าลูกอะ
เด้งกลับมาด้วย
เด้งกลับมาด้วย
เลย
เด้งกลับโดนผมเนี่ย
แหมเขายืนตั้งการเลยไอ้ตัวเนี้ย ไม่ตายอ่ะ ตายแล้ว หมดแล้วเหรอ
เออตดตดตดเออตด
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้กูตาย
Someone help me!
โอ้ยเหี้ยกูโดนตด หน้าห้าวเลยกู
กูเข้าไม่ได้ด้วย
เออถ้ากูจะมายิงไอ้ตัวนี้กูต้องขับแก๊สนะครับแก๊สแล้วมั้ง
โหลไม่ช่วยช่วยอะไรเลย
เฮ้ยลูกหมด
พดจ๋าแก๊สจางแล้วพดจ๋าแก๊สจางแล้วพดแก๊สจางแล้ว
ลูกหมดลูกหมด ลูกหมดแล้วจ้า ลูกหมดแล้วจ้า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยืนรอไว้ก่อน
Peter, hang in there. You're gonna be okay.
ลูกหมดแล้วจ้าลูกหมดแล้วจ้า
เออยืนรอไว้ก่อน
อะไรมันกันเลยอะไรกันเตยอะไรกันเตย เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นเข้าหลังแล้วเว้ย
เอาเอาลูกไป โอ้เข้าขวานพัง ถอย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 
เนี่ยมันหนีแล้วมันยิงไม่เข้าเลยนะเว้ย
แหละที่กูต้องการ ไอตัวนี้แหละ
เนี่ยมันหนีแล้วมันยิงไม่เข้าเลยมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
เออปล่อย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  ไอตัวนี้มันต้องยิงหน้าอย่างเดียวมั้ง
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย เกมกระหลงโป้งไอ้เหี้ย
กระลงโปงก็ทำให้มึงต้องเปลี่ยนคอมใหม่อ่ะ
อ่าเรื่องนั้นไม่ต้องพูดก็ได้
<laughs> ใช่ไหมโฟร์
ไม่ได้เปลี่ยนคอมใหม่เขาเปลี่ยนแค่ไส้ในเฉยๆเขาไม่เรียกเปลี่ยนใหม่สักหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยมันหนีมันจะตายแล้วเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ตามดิ ตามดิ
ตามไปยิงตามไปยิง
โอ้ลอย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยิงแล้วมันไม่เข้าโพส
ต้องยิงข้างหน้าเปล่า
เนี่ยมันก็หันหน้ามาแล้วกูยิงก็ไม่เข้า
ตาย
Help me out!
กูกูก็ตายเนี่ย
ตายแล้วตายแล้ว
มาชุบกูหน่อย ชุบกูหน่อย
โอ้ยมันต้องตีหน้าจริงแหละ
Help me Help me
เขาไม่ได้ดิ
โอ้เดี๋ยวชิบหายควันตั้งเลยนะ
<laughs> ซอยคอยเน่
มันต้องตีหน้าจริงๆอ่ะ
ซอยคอยเน่ซอยคอยเน่ ซอยคอยเน่
Get up, Allie!
Hoops back in the game.
อ่ามึงเป็นของกูแล้วเก็บลูกซะมึงอะ
เดี๋ยวกูพันยาก่อนดิ
เฮ้ยมีตัวมีสองตัว
เออเยอะแยะ
ไป
อะไร
กูแย่งอาหารหมด ไปไปบ้านกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บลูกหมดยัง
อุ้ยอันนี้อะไรกูได้อะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ลูกธนูเต็มไปหมดเลยอะรอบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็ยิงมาตามทางอ่ะ
เดินเก็บมาหมดแล้วแถวนั้นอะ
ยังไม่หมด
เก็บให้หมดหมดหน่อย เจ็ดครับ
มีเหลือเท่าไหร่เองอะ อยู่กูเหลือยี่สิบหกลูกเอง
อยู่กูยี่ห้า
อยู่กับพจน์เท่าไหร่
หึ
อยู่กับพจน์ลูกธนูมีเท่าไหร่
ไม่ได้เก็บเลยแล้วก็ดอก
อ้าว
กระเป๋ามันเต็ม กระเป๋าผมเต็ม มีแต่ของกิน ตุนแต่ของกินเอาไว้ อุ้ย
Ugh. Whoa.
เดี๋ยวเราต้องคามหน้ากากกันแก๊สคนละอันแล้วล่ะ ว้าว ปิดประตูเลยเหรอ
ยิงซอยจนคันธนูจะพังแล้วนะแดงแป่เลย เพิ่งซ่อมไปเมื่อกี้นี่เอง
ถ้าว่างๆเอาของจากไอ้ถาดเล็กๆอ่ะเอามาเอามาใส่ถาดใหญ่ให้หมด
เราทำไม่ว่างอะ
ไม่ต้องก็ได้ ไม่ว่างก็ ก็ต้องทำ
เยี่ยมกลับมาแล้ว
เหนื่อยง่ายมากเลย
Feeling refreshed.
เฮ้ย โป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะปาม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 กูได้แล้วกูไปคราฟก่อน ค้อนจากค้อนค้อนจาก กูได้ค้อนมาแล้วกูได้ค้อนมาแล้วเย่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  วิ พดมีหอกพึ่งด้วยนะ
อ่ะ
เนี่ยหอกตุดพึ่ง <coughs> เราขาด <coughs> ไหมสี่อัน ย้ายของแป๊บ
ย่างตั๊กแตนแดก
เฮ้ยที่นอนด้วยอ่ะเพิ่งเรียนรู้เหรอ
เรียนรู้ตั้งนานแล้วที่นอนมีตั้งนานแล้ว
ที่ล่อแมลง
จะย้ายของเข้ากล่องใหญ่ก่อน